สวัสดีครับปิ๊กโกซีน เอ็กซ์ วันนี้ครูปิ๊กจะพาไปชมคลองโอตารุประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจ เดินทางโดย เจ อาร์ จากซัปโปโรไปโอตารุ สวยงามมากให้ภาพบรรยายกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับปิ๊กโกซีน เอ็กซ์ วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่แดดดีนะครับ วันนี้ครูปิ๊กก็จะออกไปเที่ยว นั่ง เจ อาร์ ไปเที่ยวโอตารุเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้คุณครูปิ๊กมาถึงโอตารุแล้วนะครับเพิ่งลงจากรถไฟนะครับ นี่นะครับเพิ่งลงจากรถไฟ อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับเดี๋ยวครูปิ๊กก็จะออกไปแล้วแล้วไปเดินตามเมืองโอตารุกันเถอะไปเลย ตอนนี้ครูปิ๊กนะครับมาถึงที่โอตารุเรียบร้อยแล้ว ออกมาจาก สถานีเมื่อกี้แวะเข้าห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับ สถานีรถไฟ เจ อาร์ โอตารุ เดี๋ยวครูปิ๊กก็จะเดินไปทางโน้น มีนักท่องเที่ยวเดินไปทางโน้นนะครับ เป็นเมืองเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราสามารถเดินได้ ก็จะไปทางโน้นด้วย นะครับ ตรงนี้จะไปนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อันนี้เป็นสถานีหน้าสถานีโอตารุนะครับเพื่อนๆเห็นภาพชัดๆเลย แล้วเมื่อกี้ครูปิ๊กเดินไปทางโน้นนะที่มาทางโน้นเมื่อกี้เป็นตลาดสดนะครับ มีปูเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็เป็นที่ครูปิ๊กเดินมาเมื่อกี้แต่คนเยอะมากเลย นี่นะครับ คนเยอะมากเลย ก็ไม่รู้จะกินอะไร แต่ก็เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ ตอนขากลับมาก่อน คนเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทางเข้าที่ครูปิ๊กออกมาเมื่อกี้นะครับ ข้างในก็เป็นอาหารทะเลสดนะมีทุกอย่างเลยใครอยากจะให้เขาทำอะไรก็เลือกได้เลยนะครับ ถึงแล้วนะครับครูปิ๊กมาถึงแล้วที่คลองโอตารุ โอ้โห สวยงาม อันนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ สวย แต่ว่าเขาบอกว่าหน้าหนาวจะสวยมากกว่านี้นะ ตรงโน้นมีบริการลงเรือ ล่องเรือ สี่สิบ นาทีนะครับ ใครสนใจก็เชิญ มีภาษาไทยด้วยนะครูปิ๊กได้ยินมีภาษาไทย นักท่องเที่ยวเยอะค่อนข้างเยอะเพราะวันนี้อากาศดีครับ นี่ไงบ้านเรานะ ลองดูคลองแม่ขา สวย เสียงคนเรียกกันนะครับ <laughs> ก็ครูปิ๊กกำลังจะเดินไปนะครับ เดินไปตรงตรงคลอง เดี๋ยวไปดูเขาล่องเรือ แป๊บหนึ่ง นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ คนไทยก็เยอะนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีใครบ้าง โน่นเขาก็จะลงเรือกันล่องเรือกัน คุณพี่ว่าถ้ามีเวลา สี่สิบ นาทีก็อยากจะล่องเหมือนกันดูก่อนนะครับ ก็เขากำลังจะ ไปล่องเรือกันนะครับนะรอลูกค้าเต็มแล้วก็จะไปแล้ว มีน่าจะมีเอ่อ หูฟังทุกภาษานะครับมนุษย์มาแล้วนะเห็นไหมมาแล้วรอดมาแล้ว นึกถึงตอนที่เราไป เอ่ อิตาลีจังเลยเวนิส เขาก็ล่องเรือกันไม่รู้ล่องไปทางไหนนะอาจจะล่องไปทางโน้นก็ได้นะครับ อืมไปทางโน้นไปทางคลอง เป็นญี่ปุ่นนะครับอ่ะ นั้นก็ลงมาละลำต่อไปลำต่อไปลูกค้าเต็มแล้วออกแล้วก็จะไปทางโน้นสะพานไปทางโน้นนะครับ แล้วก็มากลับมาทางนี้ มาถึงตรงนี้ตรงนี้เป็นป้ายไฟนะครับกลางวันก็มองไม่เห็นแสงสีเท่าไหร่แต่กลางคืนน่าจะสวยงามนะครับ แล้วครูปิ๊กก็จะอ้อมไปอีกด้านหนึ่งไปดูความสวยงามของตอนกลางวัน โอ้โหสะอาดมากเลย มีมีเจ้าของลอยอยู่ เจ้าเป็ดน้อยสองตัวนะครับ
皆さんが本日お越しになった小樽について簡単にご紹介します。
สะอาดมากเลยอ่ะ คลองโอตารุ นี่ไงเรือมาแล้วโอ้เป็ดหลบเป็ดหลบ นี่ไงเขาล่องไปแล้วนะครับล่องไปทางโน้น แล้วก็เดี๋ยววนกลับมาลอดใต้สะพานแล้วไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที เขาจะรอให้ลูกค้าเต็มนักท่องเที่ยวเต็มก่อนนะครับเมื่อกี้สังเกตดูละ แต่ว่ามัน น่าจะนานไปนิดนึงเดี๋ยวครูปิ๊กเดินชมเมืองดีกว่า เพราะว่าแบบล่องเรือแบบนี้เราก็ แล้วก็บ่อยแล้วนะครับไม่ว่าจะไปยุโรปมันก็ท่องทุกเทือกเกือบทุกเมือง ก็รอโอกาสหน้าก่อนน่าจะตอนที่เป็นฤดูหนาวหิมะก็ค่อยล่องนะครับ นี่ชอบจังเลยชอบสีนี้ สวยมากเลยอ่ะ สีแดงๆงั้นนะครูปิ๊กชอบเพราะจุดประสงค์หลักมาที่นี่ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะมาดู ทุ่งลาเวนเดอร์ใช่ไหมครับแต่ว่า มันไม่ใช่ฤดูแล้วมันต้องเป็น เดือนไหนไม่ไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นเดือนกันยาแต่เรามาช้าไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร เราก็เปลี่ยนว่าเอ๊ะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีดีกว่า ก็เมื่อวานก็เห็นไปแล้วที่สวนออนโดรินะครับ อันนี้ก็มาที่นี่ ก็สวยอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปตรงที่ซัปโปโร University นะครับเราไปดู ใบแปะก๊วย สีเหลืองๆอ่ะเดี๋ยวจะไปดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศริมทะเลที่ครูปิ๊กมา นั่งคุยเนี่ยนะครับ เนี่ยก็เป็นเมืองท่า ไม่แปลกใจเลยว่าร้านร้านอาหารทะเลเยอะมากเลยสดๆทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่าจะกินไหมอ่ะแต่ดูก่อนเพราะ มื้อเช้าทุกเช้าที่โรงแรมก็จะกินอาหารทะเลกินซูชิกินซาซิมิอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ของ เมืองติดชายทะเลเลยโอตารุ พี่ก็มาเก็บภาพอีกมุมหนึ่ง ให้เพื่อนๆได้ชม เป็นเมืองท่านะครับตรงนี้ ตรงนู้นจะซูมให้ดูสวยเชียว แต่ก็ ไม่ไปดีกว่านะครับพี่ก็ ว่าจะกลับละเดี๋ยวไปดูเมลอนก่อน นะครับ ก็เป็นความสวยงามของคลองโอตารุและ รอบๆเมืองโอตารุนะครับ สวยงามมากก็อย่าลืมนะครับ ว่างก็แวะมาชมกันได้เลย หลายคนถามว่าแล้วได้ทานอะไรได้ดื่มอะไรที่เป็น signature ไหม แน่นอนครับ และจะรีวิวให้ดูนะครับ